แบทแมนทำไมอ้วนขึ้น
หูสั้น แบทแมนหูสั้น
พ่อแม่ทำไมแบทแมนอ้วนขึ้น
สเตอริโอซ้ายขวาป่ะแม็กวิ่งกระสุนวิ่งซ้ายขวาป่ะ
ใช่ใช่
ต่อสองตัวสเตอริโอ TWS นะฮะ True Wireless Surround System
อ๋อไอ้แมลง
คือเหมาะกับคนที่บอกว่าแค่ขยายเสียงคอมพอลำโพงคอมมันนิดเดียวนี้มันขยายมาแค่นี้5วัตต์2ตัว10วัตต์ก็คุ้มแล้วก็เป็นสเตอริโอซ้ายขวาได้แบบสบายๆเลย
นั่งได้
นึกถึงไปพี่ไปสิงคโปร์โอ้โห ไปหาซื้อลำโพงคู่หนึ่ง30เหรียญ
เอาละ
30เหรียญก็คือประมาณ750ได้ลำโพงตัวใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่าเสียงแม่งไม่ได้เรื่องเลย ยังกองอยู่ตรงข้างโต๊ะปู่อะ
ยาวมาก
ไม่ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ยาวยาว
อันนี้เป็น
อะไร
นั่นละที่มือที่มือ
อ่ะ โอเค นะ ใครสนใจก็ 499 บาทคู่นี้